ฟ้าคลึ้ม ฝนฉ่ำ กลางตะวันออกใต้ เตรียมรับมือฝนหนัก ส่วนเหนือเย็นๆ อีสานชุ่มฉ่ำกว่าเมื่อวาน ต้องการเช็คสภาพอากาศแบบด่วนสั้นๆ เข้าใจง่าย คิดถึงช่อง สายลมและแสงแดด ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เห็นพาดหัวแล้วก็พอจะเดาได้เลยนะคะว่าวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง เอาเป็นว่ามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ พี่น้องที่อยู่ภาคกลาง กรุงเทพ ปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะคะ เพราะว่าจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ สาเหตุหลักๆ ก็มาจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออกนั่นเองค่ะ แถมยังมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยอีกด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เกิดฝนหนักได้ ใครที่จะออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมพกร่ม ติดเสื้อกันฝน หรือหาที่หลบฝนไว้ด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆ ค่ะ ส่วนพี่น้องที่อยู่ภาคเหนือตอนบน ก็สบายใจได้เปราะหนึ่งค่ะ เพราะว่าฝนจะตกน้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้ฝนจะตกเยอะขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ ก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ มาดูเรื่องของทะเลกันบ้างค่ะสำหรับทะเลอันดามันและอ่าวไทย คลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ แต่ถ้าบริเวณไหนมีฝนฟ้าคะนอง คลื่นก็จะสูงมากกว่า 2 เมตรเลยทีเดียวค่ะ ชาวประมงหรือใครที่ต้องเดินทางทางเรือ ก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะปลอดภัยที่สุดค่ะ มาดูรายละเอียดของแต่ละภาคกันบ้างค่ะ ภาคเหนือ วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 20% ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากจะตกแถวๆ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดจะอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส ลมก็จะพัดมาเบาๆ จากทิศตะวันออก ความเร็วประมาณ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้จะชุ่มฉ่ำกว่าเมื่อวานนะคะ มีฝนฟ้าคะนองถึง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเจอฝนที่ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดจะอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกจะพัดแรงขึ้นหน่อยนะคะ ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลาง เตรียมตัวรับมือเลยค่ะ วันนี้มีฝนฟ้าคะนองถึง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะคะ โดยเฉพาะที่กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และสระบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมจะพัดมาที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออก จัดเต็มไปเลยค่ะวันนี้ มีฝนฟ้าคะนองถึง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะคะ ครอบคลุมหลายจังหวัดเลยค่ะ ทั้งนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมจะค่อนข้างแปรปรวนนะคะ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงเกิน 2 เมตรเลยค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมา ลมจะแปรปรวน ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนอง คลื่นก็จะสูงเกิน 2 เมตรค่ะ ส่วนตั้งแต่ชุมพรลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดมาที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงเกิน 2 เมตรเช่นกันค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หนักกว่าฝั่งตะวันออกอีกนะคะ มีฝนฟ้าคะนองถึง 70% ของพื้นที่ แล้วมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยค่ะ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดมาที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่ถ้ามีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงเกิน 2 เมตรค่ะ กรุงเทพและปริมณฑล สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะ สำหรับชาวกรุงเทพและปริมณฑล วันนี้มีฝนฟ้าคะนองถึง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-36 องศาเซลเซียส ลมจะแปรปรวนค่ะ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับสภาพอากาศวันนี้ สรุปคือใครอยู่ภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคใต้ ต้องระวังฝนหนักเป็นพิเศษนะคะ ส่วนภาคอื่นๆ ก็เตรียมรับมือตามที่บอกไป อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ